สวัสดีครับ ไม่เจอกันอาทิตย์หนึ่งคิดถึงกันไหมครับ ส่วนผมเนี่ยคิดถึงเป็นพิเศษเลยล่ะครับ แล้ววันนี้รายการคิดถึงเป็นพิเศษ ได้เตรียมเรื่องราวมากมายจากภาพยนตร์คิดถึงวิทยา ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของค่ายหนังอารมณ์ดี จี ที เอช มาบอกเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ คิดถึงวิทยาเป็นชื่อหนังที่เมื่อประกาศออกสื่อออกไป ก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมาย หลายคนคงสงสัยว่า วิทยาที่ทุกคนคิดถึงคือใคร ใช่วิทยาคนนี้หรือเปล่า บอนวิทยาทองอยู่ยง กลายเป็นชื่อแรกที่หลายๆคนนึกถึง เพราะเขาคือผู้กำกับหนังในค่าย จี ที เอช ที่ห่างหายจากการกำกับภาพยนตร์ไปนานหลายปี
ตอนที่มันมีชื่อหนังว่าคิดถึงวิทยา ทุกคนก็จะเริ่มต้นบอกว่านึกว่าเป็นหนังหนังผมเนี่ยผมก็จะตอบไปว่าแบบ เพราะว่ามันชื่อหนังว่าคิดถึงวิทยามันเลยไม่ใช่หนังของผมครับเพราะว่าถ้ามันเป็นหนังผมทุกคนจะไม่คิดถึงวิทยาครับ
แล้วถ้าหนังได้ร้อยล้านล่ะครับ
ถ้าหนังได้ร้อยล้านเนี่ยแบ่งๆให้หน่อยนะฮะในไหนๆก็ใช้ชื่อชื่อผมไปแล้วฮะไม่เอาเต็มๆครับเอาเท่าที่พี่ต้นแบ่งมาให้ได้อะไรเงี้ย
แม่เนียนเลยนะครับพี่วิทยา และไม่ใช่มีเพียงพี่บอลวิทยาหรอกนะครับ ที่ทุกคนจะนึกถึงเมื่อได้ยินชื่อหนังเรื่องนี้ เพราะยังมีวิทยาอีกคนหนึ่ง ที่ใครต่อใครก็คิดถึงไม่แพ้กัน เขาก็คือคุณวีวิทยาศาสตร์สูงส่ง หนุ่มเนิร์ดหน้าตี๋ แห่งบ้านสวัสดีทวีสุขคนนี้นี่เอง
ก็จริงๆนะครับถ้าคิดถึงวิทยานะครับผมผมก็รู้สึกดีใจนะผมว่าต้องคิดถึงผมแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับ <laughs> ล้อเล่นครับผมรู้ว่าไม่ได้คิดถึงผมหรอกแต่คิดถึงหนังเรื่องเออคิดถึงวิทยาอยู่ใช่ไหมครับก็รู้สึกดีใจที่บังเอิญชื่อเราได้เข้าไปอยู่ในหนังนะครับแต่ไม่ใช่ผมนะครับไม่ใช่คุณวีนะครับเป็นคนอื่นนะครับผมไม่ใช่ผมนะครับยังไงก็รอดูนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รอดูหนังเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่คิดถึงวิทยานั้นก็มาคิดถึงวิทยานี้ก็ได้นะครับ
ที่นี้คงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าชื่อหนังคิดถึงวิทยาหมายถึงอะไรกันแน่ และใครที่เป็นคนตั้งชื่อให้กับภาพยนตร์รักอบอุ่นเรื่องนี้
คือในกระบวนการทำหนังของ จี เอช เนี่ยเราเล่นท่ายากเกือบในทุกขั้นตอนการผลิตเลยนะครับ ตั้งแต่ไม่ว่าการทำเรื่องราวหรือเลือกโปรเจกต์ที่มาทำหนัง แต่ว่าเมื่อทุกอย่างสิ้นสุดแล้วขั้นตอนที่ต้องถือว่าอาจจะยากที่สุดในลำดับต้นๆเลยของขั้นตอนที่มันต้องผ่านพ้นไปให้ได้ก็คือการตั้งชื่อเรื่องนะครับ
ทำยังไงถึงจะสื่อสารกับคนดูเนี่ยให้เข้าใจง่ายแล้วก็เข้าถึงได้มากที่สุด ซึ่งคิดถึงวิทยานี่จริงๆมันเดิมทีเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ชื่อ Teacher Diary จริงๆหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังรักของคนสองคนที่ไม่เคยเจอหน้าก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะหาคำแทน คำสักคำหนึ่งยังไงถึงจะให้มันแทนความความรู้สึกของคนสองคนนี้ก็เลยนึกถึงคำว่าคิดถึงคือคำว่าคิดถึงเนี่ยมันแสดงความรู้สึกคนที่ไม่เคยเจอหน้ากันได้ดีแต่ว่าคิดถึงกันแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันจะมาเป็นคิดถึงแบบ คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกปีคิดถึงทุกเดือนอะไรมันก็คงดูธรรมดาก็คงดูไม่ไม่มีอะไรเพราะว่ามันก็แล้วก็คงไม่ได้ตอบตัวหน้าหนังว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วมันหนังเกี่ยวกับอะไรก็เลยมานั่งเอ๊ะจะยังไงถึงจะให้มันเข้าใจได้ก็เผอิญในตัวในตัวบทภาพยนตร์เนี่ย มันมีอยู่ซีนหนึ่งฉากหนึ่งเนี่ยมันมีตัวละครเนี่ยตัวนางเอกเนี่ยมันมีการพูดถึง คำว่าถอทว ถูกทิ้งวิทยา คือเหมือนกับว่าอารมณ์ของนางเอกตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับคล้ายๆว่าอารมณ์แบบประชดประชันนิดนึง
ทอทวถูกทิ้งวิทยา
ผมมีความรู้สึกว่าวิทยาเนี่ยถ้าเราสื่อความหมายให้มันดีๆเนี่ยมันก็สามารถหมายถึงโรงเรียนได้ซึ่งหมายถึงสถานที่ที่คนสองคนนี้มาเจอกันได้ก็เลยเอามาเชื่อมคำเป็นคิดถึงวิทยาซึ่งมันก็เลยกลายเป็นความหมายว่าอ่ะการคิดถึงที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งนี้
และแล้วชื่อคิดถึงวิทยาก็ได้รับการโหวตให้กลายเป็นชื่อหนังอย่างเป็นทางการ อยากรู้ไหมครับว่าเมื่อผู้กำกับอย่างพี่ต้นนิธิวัฒน์ได้รู้ว่าภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของตัวเองมีชื่อว่าคิดถึงวิทยาเขารู้สึกยังไงบ้าง
พอวันหนึ่งพี่เก้งมาบอกผมว่าเนี่ยคุณวิสูตรตั้งชื่อมาให้ใหม่แล้วนะมีชื่อเดียวโดยปกติแล้วบริษัทเนี้ยฮะเวลาจะตั้งชื่อหนังทีจะมีประมาณสักสิบชื่อสิบห้าชื่อมากางกันอยู่เต็มห้องประชุมไปหมดคราวนี้ก็บอกเขามีชื่อเดียว แล้วก็ให้ผมลุ้นบอกว่ามีชื่อเดียวเลยไม่มีชื่ออื่นบอกว่าชื่อคิดถึงวิทยาผม ฟังแล้วตกใจนิดนึงครับว่าเออว่ามันสะดุดหูแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันได้ทั้งความรู้สึกโรแมนติกได้ความรู้สึกว่ามันยังมีความเป็นโรงเรียนอยู่แล้วก็เล่าถึงคอนเซปต์ของหนังได้อย่างดีผมรู้สึกว่าอุ้ยชื่อนี้นี่ฟังแล้วแบบไม่อยากได้ชื่ออื่นแล้วครับคือตอนนั้นจะบอกทุกคนว่ามีชื่อเดียวนี่แหละดีแล้วไม่ต้องคิดชื่ออื่นแล้วชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกร็ดลับไดอารี่ รู้หรือไม่ว่ามีภาพยนตร์ของต้นนิธิวัฒน์อยู่เรื่องหนึ่งที่เล่าเรื่องของโรงเรียนดนตรีซึ่งเมื่อถึงเวลาตั้งชื่อเรื่องทุกคนใน จี ที เอช ถึงกับตกตะลึงกับชื่อหนังที่คุณวิสูตรคิดมาเสนอเป็นสิบสิบชื่อซึ่งชื่อที่ทีมงานชื่นชอบจนลืมไม่ลงแม้จะผ่านมานานหลายปีมีดังต่อไปนี้โรงเรียนดาวดีดสีตีเลิฟ รักอินเมโลดี้รักอ้อมแอม แฟนใครไกลเกินเอื้อมและหนุ่มกลองสาววัยกับยายชาบ แต่สุดท้ายภาพยนตร์เรื่องนั้นก็มาลงตัวที่ชื่อ Season Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนั่นเอง เอาละครับ เราก็ได้ทราบถึงที่มาของชื่อหนังสุดโรแมนติกกันไปแล้ว ช่วงหน้าเราไปพิสูจน์กันดีกว่าว่า เจ้าโรงเรียนแห่งความคิดถึงที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง และกว่าจะเนรมิตโรงเรียนกลางน้ำแห่งนี้ขึ้นมาได้ เขาทำกันยากง่ายแค่ไหน
โจทย์คือมันเป็นเขื่อนภาคเหนือครับก็ต้องหาสถานที่ที่ใกล้เคียงกับภาคเหนือที่สุดในเมื่อเราไม่ได้ไปถึงขนาดลำพูนได้อะไรเงี้ย
ตั้งแต่แรกที่เราเริ่มคิดว่าเราจะทำเรื่องโรงเรียนเราก็รู้สึกว่างั้นเราสร้างมันขึ้นมาใหม่ดีกว่า
ช่วงหน้ารู้กันครับ อาหารมันมีอยู่ทุกที่ ใหม่ชาอูหลงทีพลัสมากินกันให้มันไปเลย
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจฉันเลย
อาหารมันมีอยู่ทุกที่ ใหม่ชาอูหลงทีพลัสมากินกันให้มันไปเลย โรงเรียนกลางน้ำที่โรแมนติกที่สุดในโลกแห่งนี้ ถูกเนรมิตขึ้นมาด้วยโจทย์ที่อยากให้คนดูรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นที่เกิดขึ้น ณ โรงเรียนแห่งนี้ ที่ซึ่งครูสองและครูแอนได้ตกหลุมรักกันผ่านตัวหนังสือที่บันทึกไว้ในไดอารี่ ซึ่งกว่าจะหา location สวยๆ ที่เหมาะจะสร้างโรงเรียนกลางน้ำแห่งนี้ขึ้นมาได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ผมได้ดู reference ที่เป็นเป็นครูเรือนแพที่อยู่จังหวัดลำพูนนะครับเราก็ก็ต้องหาสถานที่ที่ใกล้เคียงกับภาคเหนือที่สุดในเมื่อเราไม่ได้ไปถึงขนาดลำพูนได้อะไรเงี้ยโจทย์คือมันเป็นเขื่อนภาคเหนือครับเพราะฉะนั้นลักษณะของภูเขาลักษณะต้นไม้ของของภาคกลางเนี่ยไม่เหมือนภาคเหนือ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า อะไรที่มันพอที่มันจะใกล้เคียงมากที่สุดก็พยายามหาหาที่มันภูเขาสลับซับซ้อนหรือที่มันดูเป็นภาคเหนือได้หรืออย่างเงี้ย
และในที่สุดเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีได้กลายเป็น location หลักของการถ่ายทำแล้วอะไรคือเหตุผลที่ต้นและทีมงานเลือกที่นี่ไปฟังกันครับ
เนื่องจากมันเป็น location หลักครับมันก็ไปต้องต้องไปถ่ายที่นั่นใช้ระยะเวลาหลายหลายวันเหมือนกันเราก็เลยต้องต้องหาหาที่มันทำงานได้ง่ายทำงานได้จริง
ขับรถแล้วรถไปถึงเหมือนขนของลงปั๊บถ่ายได้เลยก็ตอนนั้นก็แบบวางแผนแบบนี้เราก็เลยเลือกที่นี่
และเพื่อความสมจริงทีมงานก็ได้เนรมิตโรงเรียนกลางน้ำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดและผู้ที่รับหน้าที่ในส่วนนี้ก็คืออัคเดชแก้วโคตรเจ้าของรางวัลสุพรรณหงส์สาขากำกับศิลป์ยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนง
จริงๆต้นก็ก็ต้องการให้เป็นแบบเป็น realistic มากๆเป็นชีวิตจริงมากๆเรื่องราวมันจะเกิดอยู่ค่อนข้าง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะอยู่ที่ที่เรือนแพแสดงว่าจุดสำคัญของเรื่องมันจะอยู่ที่ตรงนี้ผมเลยต้องต้องไป research ชุมชนที่มีบ้านอยู่บนแพว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงการกินการอยู่การสัญจรไปมาต่างๆนานา
แบบก็คืออิงคล้ายๆกับโรงเรียนจริงๆที่มีอยู่ก็คือเหมือนกับตัวแพโรงเรียนเนี่ยมีมีสองหลังหลังหนึ่งเป็นห้องเรียนส่วนแพอีกหลังหนึ่งเนี่ยจะเป็นเหมือนกึ่งอเนกประสงค์คือเป็นลานโล่งไว้สำหรับทำกิจกรรมได้ตอนแรกอ่ะเรากลัวอย่างหนึ่งคือการถ่ายทำหนังมันใช้คนแบบทีสี่สิบห้าสิบคนขึ้นไปอยู่บนแพ
คือแพ แพตามทั่วๆไปที่ผู้อยู่อาศัยเนี่ยมันอยู่ไม่เกินสิบคนเนี่ยแต่ของเราเนี่ยมันเป็นกองถ่ายความแข็งแรงก็เลยคิดว่ามันจะต้องมากกว่า เรือนแพทั่วๆไปอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งโดยฐานฐานล่างเนี่ยเราก็ใช้เป็นวิธีการแบบว่าใช้เหล็กเหล็กเป็นเป็นท่อใหญ่ๆเนี่ยฮะเป่าให้มันเป็นเหมือนแคปซูลเพื่อรองรับเป็นฐาน
ผ่านไปอีกประมาณสองอาทิตย์วันแรกที่เห็นแบบแพ แล้วแบบหู มันเหมือนมากเหมือนเหมือนจริงมาก
ฟังทั้งหมดแล้วก็ดูเหมือนจะราบรื่นและพร้อมสำหรับการถ่ายทำแต่ใครจะคิดล่ะครับว่าอีกไม่กี่วันก่อนการถ่ายต้นและทีมงานต้องเจอกับปัญหาครั้งใหญ่
เรามาเจอเจอช่วงที่เขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่น้ำขึ้นสูงสุดในรอบสิบปีของแก่งกระจานคือแทบล้นเขื่อนอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เนินที่เราอยากได้ไว้สำหรับให้ทีมงานได้ทำงานได้อย่างสบายเนี่ยกับมุมมุมภาพที่เราอยากได้เนี่ยมันหายไป
แพต้องย้ายที่คือผมย้ายที่ก่อนจะถ่ายทำหนึ่งวันคือต้องรีบไปก่อนแล้วก็ลากแพย้ายไปหา background ใหม่เพราะฝั่งตรงนั้นมันหายไปแล้วการเดินทางไปไม่ถึงย้าย block shot ทุกอย่างที่เคยทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกทิ้งใหม่หมดหาที่วางกล้องทุกอย่างใหม่หมดเพราะว่าไม่มีฝั่งไม่มีที่ให้ตั้งกล้องแล้วอ่ะมันไม่มีมันไม่มีพื้นนะพื้นมันไม่มีพื้นดินให้ตั้งอ่ะ
สุดท้ายทางทีมงานก็ได้ที่ตั้งของโรงเรียนที่ใหม่ที่มีบรรยากาศดีแถมยังได้ความโรแมนติกมากขึ้นอีกเท่าตัวชนิดที่เรียกว่าใครเห็นครั้งแรกก็ต้องประทับใจ
ผมตั้งหน้าตั้งตารอที่จะไป location เลยครับ ภาพมันเหมือนในหนังอะแต่มันคือตาเรา มันคือต้นไม้ต้นหนึ่งบังไว้อะแล้วเรือก็ตีโค้งไปอะแล้วก็เริ่มเห็นปลายแพออกมาทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด แล้วก็เริ่มเป็นเห็น เริ่มเห็นเต็มตัว เห็นในตัว แล้วก็เห็นแบบคนวึ่งเต็มแพอย่างเงี้ยแบบโอ้โหพระเจ้า แพนี่แหละที่ใช้ในการถ่ายทำ
มันเหมือนกับโรงเรียนโรงเรียนนี้แพเนี้ยมันมันมันมีชีวิตของมันอยู่ที่นี่มานานแล้วอ่ะมันไม่ได้เพิ่งสร้างเสร็จผมก็บอกพี่เบิ้มว่าพี่คนเขาไม่รู้หรอกว่าเราสร้างเขาต้องคิดว่าเราไปถ่ายของจริงแน่เลยเพราะมันมันมันเหมือนจริงๆ
และโรงเรียนกลางน้ำแห่งนี้ก็ไม่ใช่แค่สวยเหมือนของจริงแต่ยังเหงาและห่างไกลผู้คนไม่มีทั้งไฟฟ้าไม่มีทั้งสัญญาณโทรศัพท์เหมือนในหนังอีกด้วย เรียกได้ว่าทีมงานทั้งกองได้มาลองใช้ชีวิตแบบที่ครูสองและครูแอนเจอเหมือนในหนังเปียบเลยล่ะครับ
ผมไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มาที่เซตที่ไรไม่เคยติดต่อใครได้เลยพยายามไอ้ที่กระโดดกระโดดนี่เราก็ทำมาหมดแล้วนะ ก็ยังไม่มีสัญญาณอยู่ก็ดีเหมือนกันนะตั้งใจทำงานไม่ได้มีอะไรมา คอยกวนใจ
เพราะว่าชีวิตเนี้ยถ้าพลอยไม่ได้ทำงานตรงนี้พลอยคงไม่มีโอกาสได้เดินทางมาถึงที่นี่เลยเป็นสถานที่สวยสงบ ซึ่งเราจะไม่ได้เห็นนะในกรุงเทพหรือในตัวเมืองต้องมาสถานที่อย่างนี้เท่านั้น
เป็นความโรแมนติกอย่างหนึ่งของการทำงานเรื่องนี้คือทุกเย็นหลังจากที่เราถ่ายเสร็จมันจะมีช่วงเวลาสักสิบห้านาทีในการที่จะได้มองดาวนั่งกันเงียบๆลมเย็นๆอยู่บนแพผมว่านี่เป็นรางวัลของทุกวันในการถ่ายทำที่เราจะได้แบบ ถ้าเราไปถ่ายหนังเรื่องอื่นถ้าเรายังถ่ายหนังอยู่ในกรุงเทพเราคงไม่มีไม่มีทางได้บรรยากาศแบบนี้ในการทำงานทุกๆวันอะไรเงี้ย
แหมบรรยายภาพได้โรแมนติกสมกับเป็นผู้กำกับหนังรักเรื่องนี้จริงๆครับ เกร็ดลับไดอารี่ ถึงแม้ว่าในโรงเรียนกลางน้ำแห่งนี้จะมีการสร้างห้องน้ำเอาไว้แต่ไม่มีทีมงานหรือนักแสดงคนใดได้รับสิทธิ์ให้ใช้ห้องน้ำห้องนั้นเลยเพราะโรงเรียนกลางน้ำแห่งนี้ได้ถูกเซตให้ลอยอยู่เหนือเขื่อน ซึ่งมีกฎห้ามทิ้งหรือห้ามปล่อยสิ่งของสกปรกลงน้ำเด็ดขาดทีมงานจึงต้องจัดคิวผู้ที่จะไปเข้าห้องน้ำเป็นรอบๆโดยต้องนั่งเรือไปเข้าห้องน้ำที่ฝั่งและนั่งเรือกลับมาที่เซตโรงเรียนกลางน้ำเพื่อถ่ายทำต่อซึ่งใช้เวลารวมทั้งขาไปและขากลับถึง สี่สิบห้า นาทีเป็นเหตุให้บี้สุกฤษฎิ์พระเอกของเราค้นหาวิธีจัดการธุระส่วนตัวในแบบที่เป็นส่วนตัวจริงๆครับ
ทั้งวันเราไม่เคยเห็นไอ้บี้เข้าห้องน้ำเลย เราก็งงว่าเฮ้ยทำไมบี้ไม่เข้าห้องน้ำเลยทุกๆครั้งมันจะมีเหมือนกับเบรกอ้าวขึ้นเรือไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่าบี้เนี่ย ฉี่ใส่ขวดครับ จริงๆคือเหมือนเขาบอกว่าเขาเขารับผิดชอบตัวเองเขาไม่อยากให้ใครรอเขาอันนี้คือสิ่งที่ไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ขอเลยนะแต่เหมือนกับว่าทุกๆคนเวลาสมมติว่าหนึ่งคือการจะขึ้นเรือไปทีหนึ่งมันนานไงหายไปทีแบบสมมติว่านั่งเรืออะไรสิบห้าทีเข้าห้องน้ำก็จะกลับคือแค่ไปฉี่อย่างเดียวหายไปครึ่งชั่วโมงอะเวลากองถ่ายครึ่งชั่วโมงนี้มันโคตรจะแบบสำคัญนะครับคือผมไม่เคยสังเกตผมก็ไม่เคยรู้ก็แบบปกติเราอยู่หน้ากองไม่น่าสนใจตอนผู้ช่วยผมมาบอกว่าเนี่ยพี่รู้เปล่าว่าบี้มันแบบถึงขนาดฉี่ใส่ขวดเลยนะโดยที่แบบเหมือนกับเขาไม่อยากจะใช้เวลาในการถ่ายทำไปผมแบบโอ้พอรู้แล้วเราแบบเรา เราประทับใจมากนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่า อันนี้ซื้อใจซื้อใจคนทำงานมากเลยครับแล้วก็เนี่ย จะประทับใจบี้อยู่เสมอเพราะว่าเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงมากอะไรเงี้ยอืม
เห็นความยากลำบากของทีมงานในการสร้างโรงเรียนกลางน้ำแห่งนี้กันไปแล้วช่วงหน้าเรามาดูกันว่าโรงเรียนแห่งนี้มีความโรแมนติกซุกซ่อนอยู่ในมุมไหนบ้างห้ามพลาดนะครับ S โลกสุดขั้วในแบบคุณ
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย
S โลกสุดขั้วในแบบคุณ แม้ว่าโรงเรียนกลางน้ำแห่งนี้จะห่างไกลความเจริญและคนที่มาอยู่จะรู้สึกเหมือนถูกทิ้งร้างไว้กลางป่า
ไปไหนกันหมดบ่มาเฮียนกา
แต่เชื่อเถอะว่าโรงเรียนแห่งนี้คือโรงเรียนที่โรแมนติกและอบอวลไปด้วยความคิดถึงมากที่สุดและเราจะพาไปแนะนำ ห้าจุดสุดโรแมนติกของโรงเรียนบ้านแก่งวิทยาสาขาเรือนแพ จุดที่หนึ่งห้องเรียน
สวัสดีครับคุณครู
ขึ้นชื่อเป็นโรงเรียนแล้วสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือห้องเรียนซึ่งห้องเรียนของโรงเรียนแห่งนี้ตอนกลางวันจะไว้ใช้สอนหนังสือ
ครูชื่อ สาง
บางทีก็ไว้ใช้เรียนวิชาพละ
ไปเลย
ครูขอโทษ
แต่พอตกกลางคืนก็จะกลายเป็นห้องนอนของนักเรียนด้วยกันและห้องเรียนแห่งนี้นี่เองที่ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความโรแมนติกในภาพยนตร์คิดถึงวิทยาเมื่อครูสองได้เจอไดอารี่ของครูแอนที่ลืมทิ้งไว้ จุดที่สองลานอเนกประสงค์คือจุดที่สวยที่สุดของโรงเรียนเรือนแพแห่งนี้ทุกอาทิตย์บริเวณนี้จะเป็นที่ตั้งของร้านตัดผม
อยู่นิ่งๆ
และวันพุธก็จะกลายเป็นร้านนวด
สบาย
แต่ในเวลาหลังเลิกเรียนทุกวันครูสองมักใช้เป็นที่ในการออกกำลังกายและรดน้ำต้นไม้ไปพร้อมกันแถมเป็นที่ที่ครูแอนมักจะมานั่งชิงช้ารับไออุ่นของแสงแดดยามเช้าแต่ระวังไว้ให้ดีนะครับความสวยของบรรยากาศบริเวณนี้อาจจะทำให้คุณเกิดความเหงาได้อย่างมากเช่นกัน จุดที่สามเหนือลานอเนกประสงค์ขึ้นมา คุณจะพบกับดาดฟ้า ที่ที่ครูสองและครูแอนชอบแอบหนีนักเรียนมานั่งเหงาคิดถึงใครบางคนในตอนกลางคืน ก่อนที่ตอนเช้าจะพาเด็กๆมาออกกำลังกายและเคารพธงชาติท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามจับใจ จุดที่สี่สระว่ายน้ำที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลก จะไม่ให้ใหญ่ได้ยังไงล่ะครับเพราะมันถูกโอบล้อมด้วยเขื่อนและภูเขาที่กว้างสุดลูกหูลูกตา แถมยังเป็นที่ที่ครูและเด็กๆว่ายน้ำเล่นกันหลังเลิกเรียนอีกด้วย และนอกจากนี้ความพิเศษของสระว่ายน้ำที่นี่ก็คือช่วยได้ทั้งแก้เหงาและคลายเศร้านั่นเอง
ถูกจริงวิทยา
และจุดสุดท้ายกับสถานที่ที่โรแมนติกที่สุดของโรงเรียนเรือนแพแห่งนี้ก็คือ เสาแห่งความคิดถึงที่แม้ดูเหมือนจะเป็นเสาธรรมดาที่ครูแอนใช้วัดส่วนสูงของเด็กนักเรียนทุกเดือนแต่ในภาพยนตร์คิดถึงวิทยามันมีความพิเศษมากกว่านั้น
มันเป็นเสาหนึ่งปกติที่แบบเหมือนกับสมมติว่าเราเป็นคุณครูเราก็จะแบบอ๋อเด็กคนนึงมันโตขึ้นเนาะปีปีนึงเขาโตขึ้นแค่ไหนนู่นนี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนเสาเสาเสาหนึ่งเนี่ยเสาธรรมดาธรรมดาหนึ่งเนี่ยแต่มันโรแมนติกขึ้นมาได้เพราะว่ามันมีรอยส่วนสูงฮะของเด็กๆทุกๆคนที่อยู่ในหนังแล้วมันก็มีส่วนสูงของตัวของครูแอนด้วยส่วนฝั่งพระเอกเองเนี่ยพอมาอยู่ใหม่ใช่ไหมฮะมาถึงเสร็จปุ๊บปรากฏว่าได้มาเห็นรอยวัดส่วนสูงของเด็กแล้วก็มาเห็นว่าอ๋อครูแอนเนี่ยเขาสูงเท่านี้เนาะมันเหมือนเสาเสาเนี่ยฮะมันไม่ใช่แค่เสาเหล็กๆสนิมสนิมอ่ะแต่สำหรับเขาคือมันเป็นตัวแทนของครูแอนตัวแทนของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่แบบ เคยอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นผู้หญิงที่พระเอกแอบชอบหลังจากที่ตัวพระเอกเจอส่วนสูงของนางเอกพระเอกก็เขียนส่วนสูงของตัวเองลงไปด้วยแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอนางเอกกลับมาก็ได้มารู้ว่าอ๋อไอ้ผู้ชายคนนี้ที่เขาแอบชอบฉันเนี่ยโดยที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยซ้ำอ่ะอ๋อเขาก็สูงแค่นี้เนาะอะไรเงี้ยมันเสานี้มันเลยมีความโรแมนติกขึ้นมาเพราะมันเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครสองตัวนี้ไว้นะครับ
โรงเรียนแห่งนี้มีความโรแมนติกอยู่ทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับและถ้าอยากสัมผัสความโรแมนติกให้มากขึ้น ล็อกคิวนัดเพื่อนไว้ให้พร้อมเตรียมตัวไปพบกับภาพยนตร์คิดถึงวิทยา ยี่สิบ มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ อาทิตย์หน้าเราจะได้มาทำความรู้จักกับคุณครูที่น่ารักทั้งสองคนซึ่งรับบทโดยสองซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยรับรองว่าเมื่อคุณได้เห็นทั้งคู่ในบทบาทครูแล้วจะต้องหลงรักพวกเขาอย่างแน่นอน
ลบภาพเขาจากคำเป็นว่าบี้เดอะสตาร์เป็นครูสองของเราผมว่าบี้เหมาะกับบทเรื่องนี้มาก
ชอบมีอะไรยากๆมาต้องส่งมาทางนี้ซึ่งถูกต้องแล้วค่ะเรื่องความอึดเนี่ยต้องเชิญมาเท่านั้น
อดใจคิดถึงกันหน่อยนะครับแล้วพบกันอาทิตย์หน้ากับคิดถึงเป็นพิเศษตอนที่สี่สวัสดีครับ
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกันกับใจฉันเลยสิ่งนั้นที่เธอสัมผัสเราต่างรับรู้มันด้วยใจบางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตาแต่เรารับรู้มันด้วยใจเราไม่ต่างกัน